เสียงระเบิดที่ดังขึ้นในพื้นที่พลาญหินแปดก้อนที่ชายแดนจังหวัดศรีษะเกษคุณกันจอมพลังสัมภาษณ์กับทีมข่าว เจ็ด เอช ดี บอกว่าทีมงานสร้างกระเช้าของคุณกันเนี่ยได้ยินเสียงจริงๆนะคะดังตู้มเลยพอได้ยินเสียงปุ๊บทุกคนก็ตกใจนะหยุดการก่อสร้างชั่วคราวรีบมายังจุดปลอดภัยและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกคุณกันบอกแบบนี้คือกัมพูชาเนี่ยเคยโจมตีพื้นที่สร้างกระเช้ามาก่อนแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จครั้งนี้ก็ดูจะเหมือนกันได้ยินเสียงดังตู้มแต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะกระเช้าดังกล่าวมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สร้างให้ทหารเอาไว้ขึ้นลงฐานที่ตั้งขนเสบียงเนื่องจากบริเวณนี้เป็นเส้นทางแนวหินโบราณการเดินทางเนี่ยอันตรายค่ะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สองครั้งแล้วถ้าใครติดตามตรงพลาญหินแปดก้อนเนี่ยหลังจากหยุดเนี่ยนะก็คราวที่แล้วมีเลเซอร์ชี้เป้ามานะครับเข้ามาที่ฐานแล้วก็มีเสียงตึ้มเช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็รอบนี้นะก็มาอีกแล้ว นะแล้วถ้าใครย้อนกลับไปอีกจำได้ว่าจุดตรงนี้เนี่ยคือจุดที่เปิด นะครับในรอบที่สอง นะครับพลาญหินแปดก้อนคือจุดที่เปิด
ตรงนี้น่าสนใจ คุณกันบอกว่าไอ้จุดพลาญหินแปดก้อนเนี่ยคุณปุ้มสองรอบแล้วนะ เปิดการปะทะรอบที่สองเนี่ยวันที่หกวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมที่ปะทะรอบสองอ่ะคุณกันบอกว่าก็เริ่มจากตรงนี้แหละมาครั้งนี้ทหารไทยมีความอดทนสูงมากถ้าสวนตอนนี้ได้เนี่ยมีสงครามทันทีครับ
ซึ่งเช่นเดียวกับที่กองทัพภาคที่สองนะคะรายงานบอกว่าเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีพบการยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรตกใกล้ฐานปฏิบัติการฝ่ายไทยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษไม่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บค่ะซึ่งหลังเกิดเหตุไทยก็เฝ้าระวังและก็เตรียมปฏิบัติการกดการใช้กำลังพร้อมกับประสานไปยังผู้บังคับบัญชาของกัมพูชาเพื่อให้ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางฝ่ายกัมพูชาระบุบอกว่าเป็นการเสียวินัยของกำลังพลชุดใหม่ที่เข้ามาประจำการในพื้นที่มีการตักเตือนและกำชับกำลังพลในพื้นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปยังพื้นที่หมู่บ้านเสาธงชัยและหมู่บ้านกระสุนกระสุนตกตำบลเสาธงชัยที่กันทรลักษณ์นี่แหละประชาชนที่ทราบข่าวว่าทหารกัมพูชายั่วยุอีกแล้วหรือเปล่าชาวบ้านผวากันอีกรอบนะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนสายๆชาวบ้านก็ได้ยินเสียงตู้มดังมากไม่รู้ดังมาจากไหนไม่รู้ไปตกแถวไหนแต่กังวลห่วงหน้าพะวงหลังทำงานไปก็หวาดระแวงไปหมดมองซ้ายมองขวามองฟ้าเลยโดนพลีชีพอะไรจะมาหรือเปล่าเอาฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ก็แตกตื่นแหน่คิดไปนำเรื่อยๆระมัดระวัง แต่ก็แต่ก็บ่รู้กันว่าสิได้อพยพมื้อใดอีกว่าซั้น
อืม
แค่นี้บ่ได้บ่
เป็นยังตื่นอยู่เนาะ
ครับ
ยังตื่นมีความกังวลว่าว่าจะเกิดครั้งที่สาม
ก็น่าจะมีอยู่กังวลมีอยู่
ขณะเดียวกันทางคุณไตรศุลี ไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความด้วยนะครับบอกว่าไฟไหม้แล้วไปโดนระเบิดที่วางไว้อยู่หน้าแนวไม่มีการปะทะกันค่ะแล้วก็แฮชแท็กว่ากัมพูชาต้องจัดการระเบิดตัวเองด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อสักครู่ผู้ชมประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคุณไตรศุลีได้มีการแชร์โพสต์ของกองทัพภาคที่สองนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าไม่มีความรุนแรงไม่ต้องอพยพนะคะ
อืมนอกเหนือจากนั้นมีข้อมูลว่าคือคุณไตรศุลีเนี่ยต้องการจะบอกว่าที่มีการโพสต์ไว้เนี่ยนั่นคือระเบิดเนี่ยจุดที่หนึ่งใช่ไหมแต่ที่กองทัพรายงานเนี่ยคือจุดที่สอง คนละจุดกันก็เลยต้องชี้แจงว่าไม่ใช่เป็นการรายงานไม่ตรงกันบางคนบอกเอ๊ะก็ยังงงๆอยู่คือย้อนแย้งขัดแย้งหรือเปล่าแต่เนี่ยล่าสุดเนี่ยค่ะมีการชี้แจงว่าเป็นคนละช่วงกับช่วงเวลาของกองทัพแม้ว่าคุณไตรศุลีจะเป็นคนแชร์โพสต์ของกองทัพเองนะคุณกายคุณผู้ชม
ครับอืม
นะคะแล้วก็ต้องการจะสื่อสารว่าตอนนี้ชาวบ้านโดยเฉพาะอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยหวาดกลัวเตรียมอพยพดังนั้นอยากบอกประชาชนว่าทหารออกมาพูดแล้วและสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงไม่มีการยิงตอบโต้ชาวบ้านตามแนวชายแดนจะได้ไม่ต้องอพยพและอยู่กันอย่างสบายใจ
ครับนะเท่าที่ฟังแบบนี้แสดงว่าบริเวณพลาญหินแปดก้อนเนี่ยที่แน่ๆคือหนึ่งมีเสียงตุ้มมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นสองเราไปเจอลูกระเบิด สี่สิบ มอมอหนึ่งลูกตกอยู่ใกล้กับฐานทหารของเรา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ